สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันในเรื่องของสมบัติของสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ก็จากคลิปก่อนเนี่ยพวกเราได้รู้จักสังยุคกันไปบ้างประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ สังยุคคืออะไรยังจำกันได้ไหม ขอทบทวนนิดนึงนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าครูมีค่า z เท่ากับ a บวก bi เนี่ย สังยุคของ z จะเขียนแทนด้วย z bar อย่างนี้ใช่ไหมคะ z bar ตัวนี้มันจะสามารถหาได้จากการเอา ส่วนจินตภาพ เปลี่ยนกลับให้มันเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามใช่ไหมคะ ตรงนี้สังยุคของ z ก็จะกลายเป็น a ลบ bi ใช่ไหม หรือถ้าครูบอกว่ากำหนด z เท่ากับสองลบ สาม ไอ อย่างเงี้ย แสดงว่าสังยุคของ z ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายของส่วนจินตภาพเป็นตรงกันข้าม ก็จะเป็นสองบวก สาม ไอ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือที่เราเรียนกันในคลิปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาดูสมบัติของสังยุคเพื่อจะเอาไปใช้ในการทำโจทย์ต่างๆกันบ้างนะคะ ก็คือว่าในกรณีที่ครูให้ แซด หนึ่ง แซด สอง แล้วก็ แซด สาม เป็นจำนวนเชิงซ้อนใดๆนะคะ เราจะได้ว่าสังยุคของ z แล้วก็สังยุคอีกรอบนึงเนี่ย สังยุคของสังยุคของ z เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ z อย่างถ้าครูเอาอันเนี้ย เอาสังยุคตัวนี้นะ ไปสังยุคอีกรอบนึงอ่ะนักเรียนดู ไปสังยุคอีกรอบนึง ผลลัพธ์ที่ได้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็จะกลายเป็นสองลบ สาม ไอ ใช่ไหมคะ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับอะไร มีค่าเท่ากับ z เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือสมบัติข้อที่หนึ่ง สมบัติข้อที่สอง สังยุคของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง เราสามารถแยกคิดก็ได้ ก็ใช้เป็นสังยุค แซด หนึ่ง บวกสังยุคของ แซด สอง ก็ได้ หรือข้อที่สาม สังยุคของ แซด หนึ่ง ลบกับ แซด สอง เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันจะมีค่าเท่ากับการหาสังยุคของ แซด หนึ่ง ลบกับการหาสังยุคของ Z ที่ของ แซด สอง นะคะ หรือข้อที่สี่ สังยุคของ แซด หนึ่ง คูณกับ แซด สอง เนี่ย ก็สามารถหาได้จาก มัน มันก็จะเท่ากับ อ่า แซด หนึ่ง สังยุคของ แซด หนึ่ง คูณกับสังยุคของ แซด สอง นะคะ หรือข้อที่ห้า ในกรณีที่ แซด สอง ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ สังยุคของ แซด หนึ่ง ส่วนด้วย แซด สอง เนี่ย ก็จะเท่ากับสังยุคของ แซด หนึ่ง หารด้วยสังยุคของ แซด สอง นะคะ สังเกตดูนะ ข้อที่สองถึงข้อที่ห้า อันนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราไปเจอสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนไม่ว่าจะบวกลบคูณหรือหารกัน เราสามารถแยกคิดหาสังยุคของแต่ละตัวแล้วค่อยไปบวกลบคูณหารกันก็ได้ นะคะ จากนั้นข้อที่หก ในเมื่อตัวคูณเนี่ยมันแยกคิดได้ อย่างข้อสี่เนี่ย ดังนั้นยกกำลังมันก็ต้องแยกคิดได้ ถ้าครูต้องการหาสังยุคของ z กำลัง n เนี่ย ก็มันก็จะมีค่าเท่ากับสังยุคของ z และทั้งหมดกำลัง n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ แล้วก็ข้อที่เจ็ด ถ้าเกิดว่า z ไม่เท่ากับเวกเตอร์ศูนย์ เอ้ย z ไม่เท่ากับศูนย์ แล้วสังยุคของหนึ่งส่วน z เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสังยุคของ z นะคะ และก็สำหรับข้อที่แปด อ่ะ ข้อที่แปด อันนี้จะพิเศษหน่อยนึง ก็คือว่า ส่วนจริงของ z ส่วนจริงของ z นั้นน่ะจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณด้วย z บวกกับสังยุคของ z อันนี้คือยังไง อย่างข้อที่ อย่างข้อแรกเนี่ย การหาส่วนจริงเนี่ย สมมุติว่าครูกำหนด z เท่ากับ a บวก bi แล้วครูจะหาค่าของเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ z บวกกับสังยุคของ z มันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ z ก็คือ a บวก bi สังยุคของ z ก็คืออะไร a ลบ bi ถูกไหมคะ จากนั้นเราจะเห็นว่า bi ตัวนี้หักล้างกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ สอง เอ หนึ่งส่วนสองกับสองตัดกันเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ a ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเนี่ยการเอาหนึ่งส่วนสองคูณกับ z บวกกับสังยุคของ z เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะมีค่าเท่ากับอะไร ส่วนจริงนะคะ แล้วก็ข้อนี้การหาส่วนจินตภาพ ส่วนจินตภาพของ z เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง i คูณกับ z ลบกับ z bar คือยังไง เหมือนเดิมนะคะ ครูกำหนดค่า z เท่ากับ a บวก bi ครูจะหาค่าของหนึ่งส่วนสอง i คูณกับ z ลบ z bar ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง i คูณกับ z z ก็คืออะไร a บวก bi ลบ z ลบสังยุคของ z ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ a ลบ bi ใช่ไหม ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง i คูณกับ a บวก bi ลบ a แล้วก็บวก bi a จะหักล้างกัน ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง i คูณกับ สอง bi สอง b เอ้ย สอง i ตัดกันใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ b ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ส่วนจินตภาพนะคะ ส่วนจินตภาพของ z เนี่ยก็คือตัว b ตัวเนี้ย ก็จะมีค่าเท่ากับการเอาหนึ่งส่วนสอง i คูณกับ z ลบ z bar อ่ะถัดไปเราไปดูตัวอย่างการใช้สมบัติของจำนวนเชิงซ้อนกันนะคะ ยกตัวอย่างที่หนึ่ง กำหนดค่า z ก็คือ กำหนดค่า แซด หนึ่ง คือสองบวก สาม ไอ แล้วก็ แซด สอง เท่ากับสามลบ สี่ ไอ เนี่ย ครูบอกว่าจงหาค่าของ ข้อแรก สังยุคของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง นะคะ ข้อนี้เวลาหาเนี่ยเราก็สามารถแยกคิดได้ แยกใช้สมบัติคิดได้เลย หรือใครจะเอา แซด หนึ่ง กับ แซด สอง มาบวกกันก่อน แล้วมาหาสังยุคทีหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าใครจะหาใช้สมบัติก็คือเอา แซด หนึ่ง เอาสังยุคของ แซด หนึ่ง บวกกับสังยุคของ แซด สอง อย่างนี้ก็ได้ สังยุคของ แซด หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับสองลบ สาม ไอ บวกกับสังยุคของ แซด สอง ก็จะมีค่าเท่ากับสามบวก สี่ ไอ จัดการนำมาบวกกันผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เป็นห้าบวก i นี่คือคำตอบ หรือข้อที่สอง สังยุคของ แซด หนึ่ง ลบกับ แซด สอง ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเท่ากับสังยุคของ แซด หนึ่ง ลบสังยุคของ แซด สอง ใช่ไหมคะ สังยุคของ แซด หนึ่ง คือสองลบ สาม ไอ ลบกับสังยุคของ แซด สอง ก็จะได้เป็นสามบวก สี่ ไอ จัดการนำมาลบกันผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เป็นลบหนึ่งแล้วก็ ลบ เจ็ด ไอ หรือข้อที่สามนะคะ สังยุคของ แซด หนึ่ง คูณกับสังยุคของ แซด สอง เนี่ย พวกเราก็สามารถแยกคิดเป็นสังยุคของ แซด หนึ่ง คูณกับสังยุคของ แซด สอง ก็ได้ สังยุคของ แซด หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับสองลบ สาม ไอ สังยุคของ แซด สอง มีค่าเท่ากับสามบวก สี่ ไอ ใช่ไหม ก็จับนำมารวมกัน เอ้ย จับมาคูณกัน ก็ได้เป็น หกบวก แปด ไอ ลบ เก้า ไอ แล้วก็ อะไรอีกเนี่ย บวก สิบสอง ใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เท่ากับ สิบแปด ลบ ไอ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ให้หา สังยุคของ แซด หนึ่ง ส่วนด้วย แซด สอง จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เราสามารถแยกคิดกลายเป็นสังยุคของ แซด หนึ่ง หารด้วย สังยุคของ แซด สอง อย่างนี้ก็ได้นะคะ สังยุคของ แซด หนึ่ง คืออะไรดูซิ ก็คือสองลบ สาม ไอ ส่วนด้วยสังยุคของ แซด สอง ก็คือสามบวก สี่ ไอ การหารยังจำการหารกันได้ไหมเพิ่งเรียนผ่านไปเมื่อคลิปก่อน การหารจำนวนเชิงซ้อน เราจะเอาตัวเอาสังยุคของตัวส่วนใช่ไหมคะ มาคูณทั้งเศษและส่วน สังยุคของตัวส่วนหรือสังยุคของตัวข้างล่างก็คือ สามลบสี่ ไอ อ่ะ มาคูณทั้งเศษและส่วน ข้างบนจับคูณกันกลายเป็น หกลบแปด ไอ ลบเก้า ไอ แล้วก็ ลบสิบสอง ข้างล่างใช้ ส่วนจริงกำลังสองบวกส่วนจินตภาพกำลังสองได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็น สาม สาม เก้า สี่ สี่ สิบหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับลบหกลบ สิบเจ็ด ไอ แล้วก็ส่วนด้วยอะไรลูก ส่วนด้วยยี่สิบห้า นะคะ เวลาตอบก็แยกออกมา เป็นลบหกส่วนยี่สิบห้า ลบสิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้า ไอ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นมาดูตัวอย่างถัดไป อันนี้จะมีการประยุกต์ขึ้นมา นิดนึง ข้อนี้บอกว่า ถ้ากำหนด แซด หนึ่ง อ่ะคือ สามบวกสี่ ไอ แล้วก็ สังยุคของ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง บวกด้วยสังยุคของ แซด สอง ลบสี่ เท่ากับศูนย์ จงหา inverse ของ แซด สอง อ่ะ จะหายังไง แสดงว่าเราจะหา inverse ของ แซด สอง ได้เนี่ย เราจะต้องทราบค่าของ แซด หนึ่ง ก่อน ใช่ไหมคะ เอ้ย เรา เราจะต้องทราบค่าของ แซด สอง ก่อน ถูกไหม จะทราบค่าของ แซด สอง ได้ก็คือเอา แซด หนึ่ง เข้ามาแทน อ่ะ เราก็มาลองกันดู จากสิ่งที่โจทย์ให้เนี่ย ถ้าสังยุคมันคูณกันอ่ะ เราสามารถแยกออกมาคิดได้เลย ไม่ว่าจะคูณจะบวกจะลบคูณหารอะไรก็แล้วแต่ สามารถแยกสังยุคคิดเป็นตัวตัวได้เลย ก็แยกออกมาได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ สังยุคของ แซด หนึ่ง เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ก็สามารถหาได้จากข้างบนใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อนี้เดี๋ยวครูจะจัดรูปนิดนึงนะคะ ก็จะเอา ย้ายลบสี่ไปก่อนแล้วกันนะคะ ย้ายลบสี่มาฝั่งนี้ แล้วก็ครูจะดึง สังยุคของ แซด สอง ออก ก็จะได้เป็นในวงเล็บจะเหลือ แซด หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง เท่ากับสี่ สังยุคของ แซด สอง คูณกับสังยุคของ แซด หนึ่ง ก็เอาด้านบนมาเขียน แล้วก็บวกหนึ่งเท่ากับสี่ จะได้ว่าสังยุคของ แซด สอง เนี่ยก็จะเท่ากับ สี่ลบสี่ ไอ เท่ากับสี่ ใช่ไหม สังยุคของ แซด สอง ก็จะมีค่าเท่ากับย้ายมาหาร สี่ส่วนด้วย สี่ลบสี่ ไอ จากนั้นครูจะทอนนะคะ ใช้แม่สี่ทอน เวลาทอนทอนทุกตัว จะได้หนึ่งส่วนด้วย หนึ่งลบ ไอ อันนี้คือสังยุคของ แซด สอง จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปหากันต่อ หาอะไร ตอนนี้เราทราบค่าของสังยุคของ แซด สอง ใช่ไหมคะ ครูก็จะหา อาทำให้ตัวส่วนเนี่ยไม่ติดค่าของจำนวนเชิงซ้อน ครูจะหารต่อ ก็ใช้สังยุคคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนใช่ไหมการหารน่ะอ่ะเอาสังยุคคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ ข้างบนก็จะได้เป็น หนึ่ง บวก i และข้างล่างส่วนด้วย สอง ถูกไหมคะ โจทย์ต้องการหาอะไรคะ โจทย์ต้องการหา inverse ของ แซด สอง inverse ของ แซด สอง มันจะหาได้จากการเอาสังยุคของ แซด สอง หารด้วยส่วนจริงของ แซด สอง เนี่ยบวกกับไอ้กำลังสองแล้วก็บวกด้วยส่วนจินตภาพของ แซด สอง กำลังสองใช่ไหม อันนี้ครูเขียนย่อนะคะ เราก็จะได้ว่าสังยุคของ แซด สอง เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวก i ทั้งหมดส่วนด้วย สอง ส่วนจริง ส่วนจริงของ แซด สอง ก็มาดู ไอ้ตัวเนี้ยเวลาเราแยกออกมาเนี่ย ตรงนี้นะคะ มันก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง บวกกับ หนึ่งส่วนสอง i อย่างนี้ใช่ไหม แสดงว่าส่วนจริงอ่ะก็คือ หนึ่งส่วนสอง เอามากำลังสองจะได้ หนึ่งส่วนสี่ บวก หนึ่งส่วนสี่ ผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้ หนึ่ง บวก i ส่วน สอง ทั้งหมดส่วนด้วย หนึ่งส่วนสี่ บวก หนึ่งส่วนสี่ ได้ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหม แล้วก็ดำเนินการ สอง ตัด สอง ล่างตัดล่าง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวก i นี่คือคำตอบ ต่อไปดูที่ตัวอย่างที่สามบ้าง บอกว่าจงหาค่า z ที่มันสอดคล้องกับสมการต่อไปนี้ ณ ตอนนี้หนูรู้ไหมว่าค่า z ของหนูเท่ากับเท่าไหร่ เราไม่รู้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ข้อนี้เราไม่สามารถย้ายข้างสมการหรือว่าแก้สมการเพื่อหาค่า z ได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะกำหนดค่า z ออกมา ครูจะให้ค่า z เนี่ยมีค่าเท่ากับ a บวก bi แล้วก็จะแทน a บวก bi เข้าไปในสมการ แล้วก็จะหาค่า a กับค่า b ออกมานะคะ เราก็จะได้ว่าจาก z บวก i บวกสามลบสอง z bar เนี่ย z bar หรือสังยุคของ z เนี่ยเท่ากับหนึ่งบวกสอง i ครูก็จะแทนค่าเข้าไปเลย z มันมีค่าเท่ากับ a บวก bi บวก i บวกสามลบสองคูณ สังยุคของ z ก็คือ a ลบ bi จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกสอง i อ่ะดำเนินการได้ a บวก bi บวก i บวกสาม แจกแจงเข้าไปนะคะลบ สอง a บวก สอง bi เท่ากับหนึ่งบวก สอง i จากนั้นเราก็จะรวมส่วนจริงเข้ากับส่วนจริงและส่วนจินตภาพเข้ากับส่วนจินตภาพนะคะ ส่วนจริงก็คือ a บวกสามแล้วก็ลบ สอง a ใช่ไหมส่วนจินตภาพก็คืออะไรเอ่ย b บวกหนึ่งครูจะดึง i ออกไปเลยนะแล้วก็บวกด้วย สอง bi เท่ากับหนึ่งบวก สอง i อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้นำมารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็จะได้ว่าลบ a บวกสามบวกกับหนึ่งบวก สาม b i เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งบวก สอง i ใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเทียบตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเลยนะคะก็จะได้ลบ a บวกสามเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ a จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลบสี่ a ก็จะมีค่าเท่ากับเอ้ยไม่ใช่ลบสี่สิเท่ากับเท่าไหร่ลบลบสองใช่ไหมคะ a ก็จะมีค่าเท่ากับสองและอีกตัวหนึ่งก็จะได้ว่าสามบวกเอ้ยหนึ่งบวก สาม b จะมีค่าเท่ากับสอง สาม b ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง b ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามดังนั้นข้อนี้โจทย์ถามค่า z ค่า z หาจะหาได้ก็คือต้องทราบ a กับ b ณ ตอนนี้ทราบแล้วดังนั้นตอบได้เลยว่าค่า z ก็จะเท่ากับสองบวกหนึ่งส่วนสาม i หรือข้อที่สี่ตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องสมบัติ เขาบอกว่ากำหนด z เป็นจำนวนเชิงซ้อน โดยที่หนึ่งบวก i คูณกับสังยุคของ z บวกหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งให้หาส่วนจริงของ z คูณกับ z ลบ z บาร์ทั้งหมดยกกำลังสิบห้าได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะจะทำยังไง แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเราจะหาส่วนจริงได้เนี่ยหนูต้องทราบอะไรก่อนลูก ต้องทราบค่าของ z ก่อนใช่ไหม ครูก็จะหาค่า z หาค่า z จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตรงนี้อาจจะหากันเลย ก็จากสิ่งที่โจทย์ให้หนึ่งบวก i คูณกับสังยุคของ z บวกหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งใช่ไหม ก็ย้ายฝั่งเนาะ ย้ายหนึ่งลบอีหนึ่งบวก i มาหาร ก็จะกลายเป็นสังยุคของ z บวกหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก i อ่ะหารกัน เอาสังยุคคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน สังยุคของตัวล่างอ่ะคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับลบหนึ่งบวก i ส่วนด้วยสอง ถูกไหมคะ อ่ะ จากนั้นครูต้องการหาค่า z ดังนั้นครูจะใช้สังยุคใส่เข้าไปทั้งสองข้าง เอาสังยุคใส่เข้าไปทั้งสองข้าง ขีดให้ตรงนะคะ อันนี้ครูแยกสีให้พวกเราเห็นชัดๆนะคะ เอาสังยุคใส่เข้าไปทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายเนี่ยสังยุคซ้อนสังยุคผลลัพธ์ที่ได้มันจะได้ตัวมันเอง ฝั่งขวาก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ลบอะไรหนึ่งส่วนสอง i ใช่ไหม ต้องการหาค่า z ใช่ไหม ก็ย้ายหนึ่งมาลบก็จะได้เท่ากับลบสามส่วนสองลบหนึ่งส่วนสอง i อันนี้คือค่า z โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามส่วนจริงของ z คูณกับ z ลบสังยุคของ z ทั้งหมดกำลังสิบห้า เราก็จะมาหา หาค่าของ z คูณกับ z ลบสังยุคของ z ทั้งหมดกำลังสิบห้าออกมา z คือลบสามส่วนสองลบหนึ่งส่วนสอง i อ่ะ เขียนลงไป แล้ว z ลบสังยุคของ z ก็จะมีค่าเท่ากับอะไร อันนี้ก็จะได้เป็นอะไรลูก z ก็คือลบสามส่วนสองลบหนึ่งส่วนสอง i ลบสังยุคของ z สังยุคของ z ก็คือลบสามส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง i แล้วทั้งหมดที่ได้เดี๋ยวเอามากำลังสิบห้าอ่ะ จะเอามาคูณกันก่อน เอ๊ะ เอาทำในวงเล็บข้างหลังก่อนนะคะ ไม่ใช่คูณ บวกลบกันก่อน ก็มีผลลัพธ์เท่ากับตัวหน้าตัวนี้เดี๋ยวมันจะหักล้างกันใช่ไหมคะ ตัวข้างหลังลบหนึ่งส่วนสอง i แล้วก็ลบกับหนึ่งส่วนสอง i ผลลัพธ์ที่ได้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก ได้ลบหนึ่งกำลังสิบห้า ลบหนึ่งกำลังสิบห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใช้แม่สี่หารเศษ เศษอะไร เอาหารลบหนึ่งกำลังสิบห้าก่อนมันจะได้ลบใช่ไหม แล้วก็ i กำลังสิบห้าก็จะมีค่าเท่ากับใช้แม่สี่หารได้ เศษสามถูกไหมคะ เศษสามคือลบ i แสดงว่าก็จะเท่ากับ ลบสามส่วนสอง i แล้วก็ บวกกับหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ ดังนั้นสลับที่หน่อยก็ได้ กลายเป็นหนึ่งส่วนสองลบสามส่วนสอง i ดังนั้นโจทย์ถามส่วนจริงของ z ลบกับ z คูณกับ z ลบ z สังยุคของ z ทั้งหมดกำลังสิบห้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตอบหนึ่งส่วนสอง อันนี้คือเรื่องของสังยุคนะคะ